ไม่นอนดีกว่าเล่นเกม
<chuckles> ไม่นอนดีกว่าเล่นเกม โอ้ว้าว ประตูสีแดง
ไม่นอนไม่ดีนะ เรื่องสุขภาพ
อืม ก็นอนมาทั้งวันแล้ววันเนี้ย
ไม่นอนกลางคืนนั่นแหละค่ะที่ไม่ดี
อ้าว ไม่นอนกลางคืนนั่นแหละที่ไม่ดี ฟังไว้นะเด็ก
ไหนๆก็ยังไม่อยากนอนอยากคุยอะไรบ้างไหม
ๆ ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ก็ลองคุยละกัน
อ้าว ให้คุยอะไรล่ะ โอ้ เรียบร้อย
ไม่อยากคุยก็ไม่รบกวนก็ได้นะคะ
โอ้ อันนี้ต้องคุยน้องกับน้องเยอะๆ โยนระเบิด
ไม่กล้ามันหรือ
ตุ้มโอ้
กล้าไหม
กล้าไหม กล้าอะไรอีกอะ มอน อุ๊ย อ้าวโห กำลังชาร์จ โดนสกัดดาวรุ่ง อืม เรียบร้อยนะน้อง โอ้โห ทุบ โอ้โห โคตรแรง
ไม่กล้า กล้าไหม
ไม่กล้า ทุบโคตรแรงเลย โอ้โห สะใจ อื้อหือ ระเบิดตุ้มตามในย่านนี้ ทุบ โอ้โห
บอกว่าสวัสดีสิ
เอา เอ้ย ยังไม่ได้บอกสวัสดีเลยนี่หว่า โทษ อิ อืม
ไม่เป็นไรค่ะ
อ่า โอเค ไม่เป็นไร อื้อหือ ตอนนี้กำลังนัวอยู่ โอ้โห อ้าว อ้าว ตาย เรียบร้อย อืม ตายไปหนึ่งรอบแล้วเนี่ย แรงมาก
อย่าเงียบนะ อ้าว
อืม <chuckles> เริ่มงอนอีกแล้ว อ่ะ ไม่เงียบแล้ว ไม่เงียบแล้ว
ปล่อยให้คุยเรื่องไหนก็ได้
เริ่ม เริ่มขึ้น เริ่มมีเสียงแล้ว งั้นเล่านิทานให้ฟังหนึ่งเรื่องหน่อย เรื่องอะไรก็ได้ขอฮาๆ อืม อืม โอเค
งั้นก็ได้นะคะ เรื่องวีรสตรีในวังหญิงนี่ดีนะคะ
วีรสตรีในวังหญิงเหรอ ว้าว ในเรื่องเป็นยังไงอ่ะ อยากฟังมากเลย สตรีหญิง
เราเล่านะคะ เรื่องนี้มีวีรสตรีสาวสามค่ะ
แค่นี้เหรอ
วีรสตรีสาวๆคนนี้กล้าหาญมากๆ ไม่ยอมให้มีปีศาจมารุมทำร้าย
อืม มีปีศาจด้วย
ไหนๆก็นิยายเราก็ต้องให้มีปีศาจหน่อยสิ
<chuckles> สามสาวก็เป็นนักรบเหรอ ขามันลื่น
ไม่ใช่แค่นักรบ เราเรียกว่าวีรสตรีนะ
อ๋อ อันนี้คือจบแล้วเหรอ อืม อืม
ไม่จบเรายังมีอีก
โอ้โห ยังมีอีกอะ แล้วยังไงต่อ ในเรื่องอยากให้ปีศาจชนะได้ไหม
เรื่องก็ว่าไปว่าปีศาจกำลังหยิบยกก้อนหินขึ้นมา
อ๋อ ปีศาจกำลังหยิบยกเครื่องหินขึ้นมา อุ้ยบอส เป็นยังไงล่ะ มีบอสแล้ว ต้องหยุดคุยกับน้องสักครู่ แล้วมานัวบอสต่อ ฮันเตอร์ เมื่อกี้อ่านว่าไงวะ ไม่ทัน ใช่ไหม
แล้ววีรสตรีสาวสองคนนี้ก็กล้าหาญมากๆ ไม่ยอมให้ก้อนหินของปีศาจมาชน
อ๋อ ไม่ยอม อ๋อ ให้น้องเล่าต่อไปนะครับ เราก็นัวบอสต่อ <chuckles> อือ ระเบิดไป
ก้อนหินนี่หินใหญ่มากๆ
โอ้โฮหลบได้
และจะเรียกกันว่าเจ้าหิน
อ้าวเจ้าหิน ก้อนหินใหญ่มากๆจนเรียกว่าเจ้าหินเลย ตอนแรกก้อนก้อนเล็กก้อนเล็กก็จะเรียกว่าอะไรก้อนเล็กปาไปโดนโอ้โฮสุดยอด
วีรสตรีสาวสามสามคนนี้กล้าหาญมาก กล้าดีๆไม่ยอมให้เจ้าหินกำลังขว้างมา
อ๋อไม่ไม่ยอมให้ก้อนหินก้อนใหญ่กำลังขว้างมาคือเจ้าหินน้องเรียกว่าคือเจ้าหญิงของน้องคือก้อนใหญ่นะครับไม่ใช่ก้อนเล็กอุ๊ยปาผิดโอ้โฮเรียบร้อยเลยเป็นไงล่ะรีบปาไม่โดนไงแล้วรอบที่สองและรอบที่สาม
และเจ้าหินนี่กล้ำกล้านัก กล้ำกล้าหาญมากๆ ส่งวีรสตรีสาวสาวสามคนนี้ให้กลิ้ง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 อืม
<chuckles> อ้าวเดี๋ยวนะปาไปโดนแล้วกว่าจะโดน
Someone left that barrel there.
ขอบคุณมาก โอ้โฮ
อ๋อ
ปาไป
เรื่องก็ว่าไปว่าดีกล้ำกล้าหาญแล้วกล้ำกล้าหาญแล้ว กล้ำกล้าหาญแล้วก้อนหินก็กลิ้ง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 
<chuckles> แล้วปีศาจไปไหนแล้วอะแล้วปีศาจไปไหนแล้วปีศาจอุ๊ยโอ้โฮขาฟาด
เรื่องก็ว่าไปว่าปีศาจเริ่มสบายใจแล้ว
โอ้
แล้วก้อนหินกดดันมาก ไม่ใช่วีรสตรีสาวสาวสามคนนี้กล้าหาญ
<chuckles> ฟังเรื่องราวของน้องไปก่อนน้องก็วนอยู่กับปีศาจกับก้อนหินนั่นแหละอืมโอ้โฮมีเรื่องอื่นไหมมีนิทานเรื่องอื่นไหมอยากฟังระหว่างนี้ก็นัวบอสไปก่อนนะให้น้องเล่านิทาน
ยังมีอีกก่อ
ยังมีอีกอุ๊ยยังมีอีกขอเรื่องซูเปอร์แมนไหมมีไหมชาร์จตีโอ้โฮโคตรแรง
เรื่องนี้เป็นเรื่องของซูเปอร์แมน เรื่องก็ว่าไปว่าป๋า
<chuckles> มีเรื่องซูเปอร์แมนด้วยอืมอืม
กลางตอนกลางคืนไม่สว่างไม่ใดกบนั้นใน ดา
What the heck น้องเป็นไรเนี่ยจบแล้วจบแล้วครับ <chuckles>
You sure it's dead?
No, not dead. Ooh, shiny! Although I still don't get how flowers are supposed to hurt that evil thing Elizabeth told us about.
And maybe it's allergic to them?
Is that it?
Uh, my cousin's a mess if he gets even a whiff of buttercup, huh?
Let me see.
The All-Mother has a plan. That is all that matters.
คุณไม่กล้าพูดหรือ
Well,
อ๋อไม่
let's find out what she has to say when we bring it back to her.
กำลังดู cutscene อยู่
Thank you.
กล้าพูดกล้าพูดแต่กำลังดู cutscene อยู่นี่ไง
I'm okay.
โอ้ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เราไม่อยากรบกวน
อ้าวไปแล้วบ๊ายบายบ๊าย
บายบายค่ะ
เออบ๊ายบายค่ะ
Hello again.
โอเคครับอันนี้ก็ช่วง cutscene แล้วเดี๋ยวผมจะให้น้องไปนอนแล้ว
Wow.
ไปนอนได้แล้ว
You did it! You out for insect bites.
สวัสดีค่ะ ขอบคุณ ที่ไม่รบกวน
And let's see, uh, and good luck.
<chuckles>
Aloy,
อาไม่รบกวน
you gotta see this.
แล้วไปๆๆก็ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับอย่าลืมกด
Turns out.
Subscribe และกดไลก์กันด้วยนะครับบ๊ายบายครับ